สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
กรรมตามสนอง ประยุทธ์แพ้ธรรมนัส เดินผิดตาเดียว พังทั้งกระดาน สมชัยเย้ย จบชีวิตการเมืองแน่ สมชัย ชี้ข่าวนายพลไร้สังกัด โทรไล่ร้อยเอกพ้นพรรค ถ้าจริงมีหลักฐาน จบชีวิตทางการเมืองแน่นายสมชัย ศรีสุทธิยากร ศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนา มหาวิทยาลัยรังสิต อดีตกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ได้โพสต์ข้อเขียนผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุว่า นายพล ตื้นเขิน ร้อยเอก ล้ำลึก หากข่าวที่รายงานว่านายพลนอกราชการคนหนึ่งที่ไม่มีสถานะเป็นสมาชิกพรรคโทรหาร้อยเอกนอกราชการคนหนึ่งเพื่อบอกเหตุผลว่าทำไมร้อยเอกคนดังกล่าวไม่ควรอยู่บริหารพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเป็นเรื่องจริงต้องบอกว่านายพลคนนั้นช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยว่ากฎหมายพรรคการเมืองมีโทษแรงมากสำหรับคนที่ไม่ใช่สมาชิกแล้วไปยุ่งวุ่นวายกับพรรคคนอื่นโทษจำคุก 5-10 ปี ปรับ 100,000 ถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตหลักฐานที่ร้อยเอกคนนั้นสามารถเอามายืนยันได้คือบันทึกเสียงในการโทรถ้ามีหรือบันทึกเวลาสนทนาในโทรศัพท์มีแน่ๆหรือพยานบุคคลในขณะรับโทรศัพท์ขึ้นอยู่กับร้อยเอกคนนั้นจะปราณีนายพลเพียงไรแล้วหวังว่าข่าวที่รายงานโดยสำนักข่าวหนึ่งจะไม่เป็นจริงสมอง สมอง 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 ในความร้อนรนของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเก็บอาการไม่อยู่อันปรากฏผ่านนายสุชาติ ชมกลิ่นโปรดจับความนิ่งของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ามีความจำเป็นต้องเปรียบเทียบท่วงท่าและอาการของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าที่ปรากฏเมื่อวันที่ 8 กันยายนกับที่เห็นในวันที่ 25 ตุลาคม เมื่อวันที่ 8 กันยายนลุกลี้ลุกลนจดหมายลาออกที่เร่งเขียนซึ่งนำมาเปิดเผยในวันที่ 9 กันยายนจึงมากด้วยช่องว่างและรูโหว่ในการจัดการเมื่อประสบเข้ากับราชกิจจานุเบกษาก็ต้องเป๋แต่กับสถานการณ์อันเกิดขึ้นในห้องทำงานพลเอกประยุทธ์หลังการประชุมครม.วันที่ 25 กันยายน ณ ทำเนียบรัฐบาลผู้กองเผชิญประสบอย่างสุขุมและเยือกเย็นการเคลื่อนไหวที่ปรากฏซึ่งมีผลจากการประกาศในวันที่ 8 กันยายนอาจเป็นความลับอย่างมากบนฐานแห่งมาตรา 171 แต่ข่าวก็ไหลถึงหูจนได้ ไม่ว่าจะมาจากภายในทำเนียบรัฐบาล บ้านป่ารอยต่อ แต่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าอยู่ในสภาพจวนตัว ถูกรุกจนตกอยู่ในอาการหลังติดฝา แต่กับสถานการณ์วันที่ 25 ตุลาคม เป็นไปได้ว่าร้อยเอกธรรมนัสรับรู้ทุกย่างก้าวการเคลื่อนไหวในห้องพลเอกประยุทธ์ รู้ด้วยว่าใครพูดอย่างไรอาการของพลเอกประวิตรอาจจะเคยชินกับคำตอบที่ว่าไม่รู้ ไม่รู้ แต่กล่าวสำหรับร้อยเอกธรรมนัสยกระดับไปอีกก้าวเป็นก้าวแห่งความเตรียมพร้อมอย่างเต็มเปี่ยม ความนิ่งของร้อยเอกธรรมนัสเมื่อประสานเข้ากับความนิ่งของนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์จึงดำเนินไปในกระบวนท่า อกรรม มิได้เป็นอกรรมอันว่างเปล่า ตรงกันข้ามเป็นอกรรมอันสะสมประสบการณ์และการเคลื่อนไหวในห้วงจากกรณีวันที่ 8 กันยายนจนถึง 25 ตุลาคม รู้ว่าเขาเป็นอย่างไร ตระหนักในพลังของเราปัจจัยอันแหลมคมอย่างยิ่งคือการตัดสินของพลเอกประวิตรในทางการเมืองว่าจะดำเนินไปอย่างไร จำเป็นแล้วที่จะต้องเลือก คำถามคือจะเลือกอย่างไร จึงจะอวยประโยชน์ทางการเมืองในระยะยาวได้หนักแน่นและมั่นคงที่สุด คำตอบพื้นฐานจะเห็นได้ในวันที่ 28 ตุลาคม ปมเงื่อนที่ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตรจะต้องขบคิดอย่างรอบคอบ รัดกุม นั่นคือมรสุมโลหิตได้เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นตั้งแต่สถานการณ์และการตัดสินใจใช้มาตรา 171 ของรัฐธรรมนูญ เพียงแต่การเดินหมากที่ผิดพลาดเช่นนี้จะเยียวยาอย่างไร หรือปล่อยให้เดินผิดตาเดียวแล้วพังทั้งกระดาน ล่าสุดที่ทำการพรรคพลังประชารัฐ ถนนรัชดาภิเษก ภายหลังการประชุมกรรมการบริหารพรรค นายวิรัช รัตนเศรษฐ สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรค นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ร่วมกันแถลง โดยนายวิรัชระบุว่าทุกอย่างมันจบในที่ประชุม และเมื่อสักครู่พลเอกประวิตรรองนายกและหัวหน้าพรรคก็ได้ให้ตน นายสุชาติ และนายชัยวุฒิลงมาแถลงว่าในส่วนของพรรคพลังประชารัฐไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในพรรคพลังประชารัฐทั้งหมดจบที่พลเอกประวิตรผู้สื่อข่าวถามว่าเลขาธิการพรรคยังเป็นร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าใช่หรือไม่ นายวิรัชกล่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสก็ยังเป็นเลขาพรรคต่อไป ผู้สื่อข่าวถามว่าความขัดแย้งภายในพรรคได้มีการพูดคุยกันอย่างไร นายสุชาติกล่าวว่าไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งแต่เป็นเรื่องการหารือที่จะทำให้พรรคเป็นสถาบันการเมืองและเติบโตเหมือนพรรคอื่นที่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งตนนายวิรัชและนายชัยวุฒิเราคุยกันทุกอย่างเรามีเป้าหมายเดียวกันว่าทุกอย่างจบที่หัวหน้าพรรคและพวกเราก็จะตั้งหน้าตั้งตาทำงานการเมืองให้พรรคทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเดินไปข้างหน้าและเวลาที่เหลืออีก1 ปีกว่าเราเตรียมตัวสร้างพรรคให้เข้มแข็งเพื่อการเลือกตั้งและเรามีจุดศูนย์รวมอยู่ที่พลเอกประวิตรด้านนายชัยวุฒิกล่าวว่าวันนี้ในที่ประชุมกรรมการบริหารได้พูดคุยและทำความเข้าใจกันซึ่งผลสรุปคือพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคจะเป็นคนที่ขับเคลื่อนพรรคการเมืองต่อไปทุกอย่างไม่มีความขัดแย้งอะไร ผู้สื่อข่าวถามว่าจะยังมีความแคลงใจกันอยู่หรือไม่เพราะก่อนหน้านี้ต้นตอของปัญหาคือร้อยเอกธรรมนัสนายชัยวุฒิกล่าวว่าอันนี้เป็นเรื่องในอดีตวันนี้เราก้าวไปข้างหน้าเราต้องคุยกันไปในทิศทางเดียวกันและให้หัวหน้าพรรคเป็นผู้ตัดสินใจ ผู้สื่อข่าวถามว่าในแต่ละกลุ่มก็ยังเหมือนเดิมไม่มีการหักอำนาจกันใช่หรือไม่นายวิรัชกล่าวว่าก็เหมือนเดิมทุกอย่างเมื่อถามย้ำว่าทุกอย่างจะจบใช่หรือไม่เพราะยังไม่ได้มีการพูดคุยกับทุกคนและกรรมการบริหารบางคนยังมีความคิดให้เปลี่ยนตัวเลขาธิการพรรคนายวิรัชกล่าวว่าพูดคุยครบแล้วทุกคนซึ่งพลเอกประวิตรได้ย้ำว่าให้ทั้งพวกตนทั้ง4คนมาแถลงข่าวพร้อมกัน ผู้สื่อข่าวถามว่าวันนี้ทำไมเลขาธิการพรรคไม่มานั่งแถลงข่าวด้วยนายวิรัชกล่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสยังไม่อยากนั่งแถลงข่าวเมื่อถามว่าร้อยเอกธรรมนัสได้มีการระบุหรือไม่ว่าจะปรับเปลี่ยนการทำงานเพื่อให้เข้ากับทุกคนนายวิรัชกล่าวว่าเรื่องนี้ต้องไปถามร้อยเอกธรรมนัสเอาเองผู้สื่อข่าวถามว่าการทำงานในสภาจะเป็นเอกภาพหรือไม่ถ้าร้อยเอกธรรมนัสยังอยู่นายวิรัชกล่าวว่าทุกอย่างเรียบร้อยเปิดสมัยประชุมเดือนพฤศจิกายนก็มีการนัดแนะให้มาประชุมกันในวันที่ 3-5 พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวถามว่ายังคงสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในการทำงานเหมือนเดิมใช่หรือไม่นายวิรัชกล่าวว่าพรรคพลังประชารัฐยืนยันสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐผู้สื่อข่าวถามว่าจะทำให้นายกเชื่อใจและหายคลางแคลงใจได้อย่างไรในเมื่อร้อยเอกธรรมนัสยังเป็นเลขาพรรคอยู่นายวิรัชกล่าวว่าถามอย่างนี้มันคงไม่จบพวกผมคลางแคลงใจก็เพราะคำถามแบบนี้เมื่อถามว่านายกสบายใจได้ใช่หรือไม่ว่าจะไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองอะไรอีกนายวิรัชกล่าวว่าไม่มีตนขอยืนยัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ